ลูกสะอึกบ่อยเกิดจากอะไรคะ ทำไมลูกมีน้ำนมไหลด้วยคะปกติไหมอันตรายไหมคะ
ผิดปกติ
ไม่ต้องตกใจไปนะคะคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็นภาวะปกติของทารกแรกเกิดค่ะ สวัสดีค่ะ หมอนพรัตน์สุทธรัตนากิจ หมอทารกแรกเกิด ประจำโรงพยาบาลมหาชัยสองนะคะ วันนี้หมอมีคำถามที่คุณพ่อคุณแม่สงสัยรวบรวมมาตอบคำถามให้ค่ะ ซึ่งเป็นภาวะปกติของทารกแรกเกิดค่ะคำถามแรกคือภาวะสะอึกค่ะ พ่อกับแม่มักถามหมอเสมอว่าลูกสะอึกทำยังไงดีคะ ปกติทารกแรกเกิดกระบังลมยังทำงานได้ไม่ดีนะคะ ถ้าเรากินนมแล้วกลืนลมเยอะเกินไปก็ทำให้เด็กสะอึกได้ค่ะ วิธีการแก้ง่ายๆนะคะ คือจับเรอให้บ่อยขึ้นค่ะ กินไปเรอไปจะทำให้เรอได้ง่ายขึ้นนะคะคำถามที่สองนะคะ ลูกแหวะนมต้องทำยังไงดีคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุของการแหวะนมคืออะไร ส่วนใหญ่เราเจอได้สามกรณีนะคะ กรณีแรกคือกินนมเยอะเกินไปค่ะ หรือภาวะ overfeeding นะคะ เกิดจากการที่เด็กหิวตลอดเวลา ซึ่งเราจะสังเกตได้ง่ายๆว่าเด็กจะแข็งแรงสมบูรณ์ร่าเริงและน้ำหนักขึ้นดีค่ะ วิธีการแก้ก็คือกินไปเรอไปเหมือนเดิมนะคะ ถ้าสมมติเรากินไปแล้วเรอไปนมส่วนหนึ่งลงกระเพาะจะโดนย่อยทำให้เด็กรู้สึกอิ่มและจำกัดการกินได้ค่ะ ภาวะที่สองจากการแหวะนมคือกลืนลมเข้าไปด้วยค่ะ เวลากินนมถ้าเรายกนมไม่ท่วมจุกกินนมในท่านอนจะทำให้เด็กกลืนลมเข้าไปได้นะคะ ก็ทำให้เด็กมีโอกาสที่จะแหวะนมเวลาเปลี่ยนท่าได้ค่ะ ภาวะที่สามเป็นภาวะที่ต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ เพราะเกิดจากภาวะลำไส้อุดตันค่ะ จะสังเกตว่าเด็กจะอาเจียนทุกมื้อ อาเจียนตลอดเวลาที่กินนม ผอม หิวนมบ่อย ซึม กระวนกระวาย พวกนี้เกิดจากภาวะลำไส้อุดตัน ต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ ภาวะที่สามคือแปนแดงชนิดเรียบหรือว่า macular hemangioma นะคะ เราจะเจอแปนแดงเรียบๆขอบไม่ชัดบริเวณหน้าผากท้ายทอย ซึ่งเป็นภาวะปกติที่เจอได้นะคะ ซึ่งไม่ต้องทำอะไรนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆหายไปเองค่ะ ยกเว้นว่าถ้าแปนแดงนี้นูนโตขึ้นหรือมีเลือดออกต้องมาพบแพทย์เช่นกันค่ะ ภาวะที่สี่ เด็กจะมีผิวหนังลายเหมือนตาข่าย พ่อแม่บางคนจะตกใจนะคะ ซึ่งเป็นภาวะปกตินะคะ แต่อาจจะเจอในกรณีที่ร้อนหรือเย็นเกินไปค่ะ ยกเว้นว่าถ้าเด็กซึมมีไข้หรือว่าตัวเย็นพร้อมกับตัวลายทั้งตัวให้รีบพามาพบแพทย์นะคะ เพราะอาจจะเกิดภาวะจากการติดเชื้อหรือภาวะช็อกได้ค่ะ ภาวะที่ห้า ภาวะเลือดออกที่ตาขาว ส่วนใหญ่จะเห็นตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ซึ่งเกิดจากการคลอดค่ะไม่ได้เป็นอันตรายนะคะ ไม่มีผลกับการมองเห็นค่ะ จะหายไปได้เองภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ ภาวะที่หก เป็นภาวะที่เราเจอบ่อยนะคะ ยิ่งประเทศของเราอากาศร้อน ก็จะมีผดขึ้นตามตัวเยอะเลยค่ะ ผดชนิดเรียกว่ามิลิเลียนะคะ อาจจะเป็นผดตุ่มน้ำใส ตุ่มสีแดง หรือว่าเป็นตุ่มหนองก็ได้นะคะ เกิดจากอากาศที่ไม่ถ่ายเท ทำให้เกิดผดขึ้นนะคะ ซึ่งไม่ต้องทำอะไรค่ะ เราสามารถให้เด็กอยู่ในที่อากาศถ่ายเท ผดพวกนี้จะหายไปได้เองนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ภาวะที่เจ็ด ปานที่ก้นกบ จะเป็นปานสีเขียวๆหรือว่าสีน้ำตาลเข้มที่ก้นกบ เป็นปานปกตินะคะ ไม่ต้องกังวล เรียกว่า Mongolian spot ซึ่งจะหายไปได้เองนะคะ ไม่ได้เป็นปานอันตรายใดๆ เกิดขึ้นได้บ่อย เจอเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทารกแรกเกิดปกติเลยค่ะ ภาวะที่แปด เป็นภาวะที่พ่อแม่กังวลพอสมควรเลยค่ะ จะมาปรึกษาหมอว่าอยู่ดีทำไมเต้านมลูกมีน้ำนมไหล ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ เกิดจากฮอร์โมนคุณแม่ได้ค่ะ เราห้ามไปบีบหรือเค้นเพื่อให้น้ำนมออกนะคะ เพราะว่ามีโอกาสติดเชื้อจากมือเราได้ค่ะ ปล่อยไว้เฉยๆ เดี๋ยวจะหายไปเองนะคะ ภาวะที่เก้า อวัยวะเพศของลูกมีเลือดออกทางช่องคลอด ซึ่งเจอได้เหมือนกันค่ะ เกิดจากฮอร์โมนคุณแม่นะคะ เราแค่ทำความสะอาด เวลาทำความสะอาดให้ใช้สำลีก้อนใหญ่ ชุบน้ำเช็ดลงจากหัวลงไปที่ก้นนะคะ ห้ามเช็ดขึ้นนะคะ เพราะว่าจะเปื้อนอุจจาระขึ้นมาทำให้ติดเชื้อได้เหมือนกันค่ะ อาการพวกนี้เป็นอาการปกติที่พบได้ในทารกแรกเกิดนะคะ ซึ่งพ่อแม่ไม่ต้องกังวลค่ะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจ สามารถมาพบแพทย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ